เดลินิวครับ เดลินิวครับ นี่ผมถามว่าที่ผมทำเนี่ยเพื่อใคร พงกวยเป็นของผมใช่ไหม บ้านผมอยู่ที่นี่จริงครับ แต่ไม่ใช่ของผม ของทุกคนนั่นแหละ ผมอยู่ไม่นานหรอก ต่อไปคนอื่นก็มา คนอื่นก็มาก็มา ผมจะวางรากฐานพื้นฐานตรงนี้ให้ได้ ก็ชอบครับ ออกช่องสิบ เพื่อนอยู่นราธิวาส เฮ้ย นายออกโทรทัศน์เว้ยเห็น ออกช่องสิบครับ เขาสัมภาษณ์ผมที่ช่องสิบ คนบ้านนอกอย่างเราเนี่ยพอจะออกโทรทัศน์เชยที่สุดเลยครับ พอไปนั่งปั๊บก็ต้องทาหน้าทาตาครับ ไปนั่งโอ้โห มันแปลกดีนะผม แล้วไฟไม่รู้อะไรต่ออะไร พอนั่งปั๊บก็หันหน้าโน้นทีนะ มีรูปถ่ายนะ แต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหน ผมใช้ไม่ค่อยเป็นด้วย ครับ เนี่ยครับ ของ นี่ของได้โรงเรียนด้วยครับ นอกจากให้ครูให้โรงเรียนด้วย โรงเรียนก็ได้ครับเกียรติบัตร ไปที่สตูลได้ มอปัตตานีก็ได้ แล้วก็ครั้งล่าสุดที่ชุมพร ก็ได้เหรียญทอง ที่เราได้เหรียญทองเราหวังว่าได้ที่หนึ่งครับ ผมจะเล่าบรรยากาศให้ฟังว่า ประธานเนี่ยครับเขาเป็นคนคนที่ present คณะกรรมการร้อง ร้องไห้ครับ เพราะว่าเราเราเอารูปแบบที่ไม่เหมือนใครทั้งหมดเลย แต่ที่เราแพ้เพราะว่า เนี่ยครับ ผมจะให้บทเรียนกับเพื่อนครูว่า เราจะทำอะไรก็ตาม กรุณาศึกษาระเบียบและกฎเกณฑ์ให้ชัดเจน เขาจะเอาเล่มสรุป เป็นห้าบทห้าเล่ม เขาเขียนแล้วในเกณฑ์ครับ เขียนแล้วแต่เราพาไปสองเล่ม จบเลยครับสิบคะแนน และคะแนนต่างกันหนึ่งคะแนนสองคะแนน ไม่ได้เราไม่ได้ศูนย์เราได้ศูนย์ตรงนั้นครับ โอ้เสียดายครับเสียดาย เด็กเรา present นี่ ครู ทั้งห้องนี่เขาบอกว่าของเราคือสุดยอดแล้ว นะคู่แข่งเราคือม่วงเตี้ยครับ ม่วงเตี้ยนี่ได้ระดับชาตินะไปแข่งที่สตูลเขาได้ที่หนึ่งเราได้ที่สอง วันนี้ม่วงเตี้ยก็พาเด็กไปเที่ยวนะ เจอเจอเพื่อนเมื่อวานบอกพาเด็กนักเรียนเขาไปเที่ยวแล้วเด็กเขาก็เก่ง แต่เขากรรมการไม่ให้ใช้ตัวนี้ ไม่ให้ใช้คอม แต่เขาถือโอกาสก็ไปยกคอมตั้งแล้วก็เปิด กรรมการก็ไม่ได้ว่าเราก็โอเคเขามี เส้น <laughs> เส้นใหญ่ แต่เราก็ขาดหลักฐานยอมรับเราแพ้ตรงนั้น เพราะนั้นบทเรียนต่อไปว่าเราจะทำอะไรก็ตามนะครับ กรุณาศึกษากฎ กติการะเบียบให้ชัดเจน เนื่องจากว่าก่อนไปนี่ผมให้ฝ่ายธุรการบอกว่าช่วยดูหน่อยซิว่าที่ ที่ชุมพรเนี่ยเขามีกฎเกณฑ์ระเบียบเรื่องเรื่องคุณธรรมเหมือนกับที่เราทำทั่วไปไหมที่เราทำทั่วไปเนี่ยคือพาไม่กี่เล่มก็ได้ เขาไม่ว่ากันถ่ายเอกสารให้ก็ได้ แต่ว่า เน็ตที่โรงเรียนมันใช้ไม่ค่อยได้ นี่มัน มันอัสบับ <laughs> อัสบับเตียเราไม่อยากให้กับเรา แล้วก็วันที่จะไปนะก่อนไปนะครับ ก่อนไปเนี่ยนะครับ ชาวบ้านกรรมการศึกษามาเกือบห้าสิบคน มาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจครูเด็ก เนี่ยที่ถามว่า เราทำให้เขา มีความคิดว่าสิ่งที่เราทำเราทำจริง เขายอมรับจริง และเราต้องรับฟังความคิดของเขา อะไรที่ปรับปรุงแก้ไขและปรับปรุง ผมติดหนี้เขาอีกนะ เขียนโครงการที่จะพากรรมการศึกษาไปเที่ยวสองปีแล้วไม่ได้ไป เอาเงินสามัญชุมชนอย่าพูดเลยครับผมลำบากใจผู้ปกครองไปทำอย่างอื่นหมดเลยผมถามว่าเงินสามหมื่นห้าไปไหนแล้วผอหมดแล้ว ปีนี้ผมให้น้องทำใหม่ แต่ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าผมได้เงินตรงนี้ด้วย ได้ไปอยู่แล้วนะครับผมจะพาเขาไป พาการกรรมการศึกษาไป บางโรงซื้อเลย <laughs> ซื้อกรรมการมาประชุมก็ยังแจกเบี้ยเลี้ยงก็มีเหมือนกันนะแต่เราไม่ทำแบบนี้ บางโรงมีครับ แต่พอผอคนนี้ย้ายไปผอใหม่มามีปัญหาทันทีทะเลาะ เหมือนจะเผาโรงเรียนเลยครับ โอ้อันตรายแบบนี้ครับ มี มีอะไรสักถามไหมครับ คือผมผม ผมไม่อยากให้เราได้ คือคลุมเครือเป็นสิทธิ์ของเราครับ แต่ว่าอันไหนที่ผมสามารถอธิบายได้ก็จะพยายามอธิบาย แต่ถ้าอธิบายไม่ได้ก็ ผมก็ไม่มีเอกสารก็มีแค่นี้ครับ เอกสาร ส่วนเอกสารอื่นนั้น มันเป็นห้าเล่มห้าบทนั้นเราให้ไม่ได้ครับ อันนั้นให้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามัน <laughs> มันเป็นหม้อใหญ่ตรงนั้น <laughs> อันนั้นให้ไม่ได้ แต่อันนี้ได้นะครับ ก็ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียง ตอนนี้ รุ่นใหม่ก็ฝึก เพื่อจะเตรียม เตรียมของเขตนะครับ โครงงานของเขตเตรียมแล้วครับ เพราะเรารู้แล้ว เราไปหลาย ๆ ที่เรารู้ปัญหาแล้ว เราเอาปัญหามาสรุป ครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวก็จะได้เตรียมรับประทาน